Hi สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแล้ว นี่นี่นี่แฟนคลับเอง บอกเลยนะคะว่าแจ็คเนี่ยชอบได้มาสัมภาษณ์ ทู พี เอ็ม วันนี้ จี จี และเบบีก็เลยจะมาสัมภาษณ์หนุ่มๆ ทู พี เอ็ม เองเลยค่ะ happy มากดีใจมากที่จะได้เจอออปป้าแบบใกล้ๆ ตัวเป็นๆ ได้ดมกลิ่นออปป้านะคะ และนี่นะคะแฟนคลับรอเต็มเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเจอ ทู พี เอ็ม กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา ทู พี เอ็ม
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะทำท่ายังไงนะอีกทีสิ ทู พี เอ็ม ทำยังไงนะ
ทู พี เอ็ม
ทู พี เอ็ม
예, 이렇게요.
นี่คือสองแล้วก็นี่คือ M
อ๋อ อย่างนี้ แต่นิ้วเราสั้น อาจจะเป็น M ตัวเล็กๆ วันนี้กิฟมาสัมภาษณ์นะคะ
ครับผม
แทนแจ็ค ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคราวที่แล้วที่พวกคุณมา
ครับผม ครับ ครับ
แจ็คมาสัมภาษณ์
ฮะ
แล้วเขาก็บอก
ครับ
Nichkhun บอก Taecyeon ว่าเขากำลังจะเข้า sixty day challenge ซึ่งเราจะให้ดูรูปเขา นี่คือเขาเมื่อครั้งที่อันนี้ สอง ปีเขาเคยสัมภาษณ์คุณแล้วก็นี่คราวที่แล้ว
아, 예.
ตอนนี้เขาผอมแล้ว เขาก็อยากจะมีซิกแพคเหมือน
예, 이렇게.
Taecyeon
아,
민준이 형 옷.
지금, 지금 만들 었어요?
อืม ใช่ เรามีรูปให้ดูด้วย
우와. 아, 갑자기.
นี่ไง
아,
อ่าเป็นยังไงบ้าง
아, 난 진짜 한 줄 알았어.
아, 우아했는데
เออ
아,
아.
นี่คุณลองดูใกล้ๆ คุณลองดูใกล้ๆว่าเหมือนไหม
아, 야, 진짜 이거 하신 줄 알았 어.
อันนี้คือคุณอันนี้คือคุณค่ะ
아.
คุณ Taecyeon
아, 진짜 이거 하신 줄 알았네.
เหมือนไหม
อ่า
예, 다음에 꼭 오면 예,
เอ อ
식스팩 있으셨으면 좋겠네요.
ค่ะ
예.
네, 알겠습니다.
ขอให้สำเร็จนะครับผม
เขาชอบ ขอบคุณมากค่ะ เขาชอบพวกคุณมาก และเมื่อกี้ก่อนกิฟเข้ามามีแฟนคลับรออยู่ข้างนอกเต็มเลย
ครับผม ครับ
เขาฝากให้กิฟให้พวกคุณเนี่ยทำท่าที่น่ารักน่ารัก เหมือนแบบจีบมือทำแบบนี้จีบมือ
จีบมือ
จีบมือ จือปากจือ
어.
จือปา
ปาก จือปากทำอย่างนี้จือปากคืออย่างนี้
이거 뭐 야?
จือ
จือปาก
잠깐 이거 뭔지 알려주고 해. 어? 이게 뭐야 이게?
อันนี้คือจีบ
จิมูจือปา
จีบอันนี้เป็นแบบไทย
어.
เป็นรำไทยเหมือนรำไทยอย่างนี้
이거 태국 춤, 태국 전 통
아
아.
춤인데
ไทย dance
근데 이거 잠깐만 여자들이 하는 거 아니야 이거?
เน่เน่ใช
아니 태, 아니 남 자도 해, 남자도 해, 남자 도 해.
่ ถูกต้องใช่ค่ะแล้วก็จือ
아, 그래 요. 그래요.
쭈바
ปาก จือปาก
쭈
จือแบบทางนี้
바.
แล้วพูด
쭈 바
จือปาก
쭈 바
저 이상한 거 반응.
เดี๋ยวให้ทุกคนพูดทีละคำ Wooyoung ก่อน
쭈 바
น่ารักมาก น่ารักมาก ยิ้มอ่อนน่ารัก อย่าขำเนี่ยมึงขำสิ บอกก่อน
อิมออนตลาด
아, 왜 그래 진짜. 진짜 안 돼.
이상한데 이거 지 금 뭔가
อ่ะน่ารักสิ
주먹을 너무 잘했어 지금.
เออยิ้มอ่อนน่ารัก
다 음 다음 사람도 다 잘해야 돼.
อิมออนน่ารัก
เอ
아.
อคนต่อไป จีบได้ปะ
จีได้ปะ
เออเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
어떻게 좀
이게 예 알겠는데요.
เรามาถึงจุดนี้ไหนไหน
โอเค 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 เก่งมาก เก่งมาก ถามเรื่องคอนเสิร์ตหน่อยกับคอนเสิร์ตสั่งลา ทู พี เอ็ม Concert House Party in Bangkok
สั่งลาเลย ครับผมตื่นเต้นที่ได้มาจัดคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งที่เมืองไทยนะ เพราะว่าก็ทุกคนก็คิดถึงแฟนๆกันมาก แล้วก็
อืม
ตอนมา fan meeting ครั้งแรกก็สั้นไปนิดนึง
เนาะเขาบอกว่าน้อยไปหน่อยใช
ร้องเพลงก็ไม่เยอะใช่นะฮะครั้งนี้ก็มาร้องเพลงมาเต้นให้แฟนๆมามาสนุกกับแฟนคลับ
่ คราวที่แล้วแจ็คก็มีของให้คราวนี้เราก็มีเพราะว่ามันใกล้หน้าร้อนแล้วมันใกล้สงกรานต์แล้วคุณ
어.
อันนี้เป็นชุดที่เวลาเขาเล่นสงกรานต์กันเขาจะใส่แบบนี้
이 번에 그
송크란테 한 번도 온 적 없어요.
โอ้ยต้องมา
이야기만 많이 들었죠.
มาก
아, 그 송크란
พี่จ๋าแล้วเขาจะเล่นได้เหรอ
แปะหน้าแปะหน้าขาวๆบอกเขา
송크란 때가 물로 막 한 다음 에 그 다음 에 이게
맞아 맞 아 맞아
เออ
촛불 이렇게 올리는 이거 아니야? 촛불은 안 하나?
นั่นมันลอยกระทงค่ะคุณ
어,통 크라
บอกเขา
다
콘.
อันนั้นลอย
다 다른 다른
아, 다른 거
กระทง
다른
야?
ลอยคนละ
축 제
다른 거야?
อัน
아, 물하고 촛불 하는 거 아니었어?
요 즘
ไม่ใช่ไม่ใช่
아,
에스투오라는 그 페스티벌이 있 어.
เอสทู โอ อืม
에스투오.
물 뿌리면서 막 콘서트 하고
สาดน้ำ
아, 나 이거 진짜 가 고 싶 다.
그 파 티 하 는 거 지.
เอส ทู โอค่ะ
오,
เอส ทู โอ Festival คราวที่แล้ว
오.
ครับ
มาแจ็คให้ขนมไทยหายาก
ใช่เยอะมากครับ
วันนี้เราไม่น้อยหน้า เรามีขนมที่อร่อยเหมือนกัน ก็เป็นน้ำแข็งใสแล้วก็มีท็อปปิ้ง
ครับ ครับ
คุณอธิบายให้เขาฟังด้วยนะ
มีน้ำแข็งใสแล้วก็มีท็อปปิ้ง
ขอบคุณนะ Nichkhun ช่วยได้
ครับ
아, 알았어.
เยอะเลย
아, 토핑!
ชอบ
아
토 핑!
ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะ
아
어, 토핑! 어, 토핑!
ท็อปปิ้ง
아.
เหมาะกับหน้าร้อนแล้วก็เหนื่อยๆโอเคไหมคะ
ขอบคุณครั บ
อ่านี่ค่ะ นี่คือน้ำแข็งใส
음, 캔
빙수예 요 빙
นี่
사이.
수.
อันนี้คือวิธีการทำแบบดั้งเดิมเขาจะจับอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าท้องอยู่ทำไม่ได
아, 예, 예, 예.
้โอเคไหม
โอเคโอ
아, 예, 예,
โอเค
เคครับ
예, 예, 예.
คงไม่มีใครอยากกินทุกคนรีบโอเคเร็วมากแล้วเราก็เลือกท็อปปิ้ง
자, 자. 음, 토핑, 토핑.
ทุกคนทุกคนช่วยกันตักได้เลยค่ะ
친 거 아니야. 아직도 끝이 아니야. 이 자식 기차 가자고 달려보자 난리도 아니야. 아니 미친 거 아니야. 아직 사람들이 다 다들 모두 모여 하나 되어 미쳐가.
เดี๋ยวก่อน หิวเหรอ หิวใช่ไหม
아
เหนื่อยใช่ไหม
아
เออ วันนี้สนุกสนานมาก เป็นการสัมภาษณ์ที่สบายแล้วก็ดูเขาจะอิ่มมาก ก็ขอบคุณที่ให้รายการเรานะคะ มาสัมภาษณ์ถึง สาม ครั้งด้วยกันหวังว่าคงจะมีครั้งที่ สี่ ที่ได้มาสัมภาษณ์พวกเขาอีกค่ะ 감 사 합 니 다 ขอบคุณนะคะ
저희 말 씀 들 어주 셔서 감 사합 니다.
사랑할 순 없기에 You'll be back. 너는 다시 돌아올 거야. 그래서 널 보내는 거야. 나는 알아 네가 나 없이 못 산다는 것을. I'll be back.